ประวัติแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี แซมเกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม ปีพุทธศักราช 2505 ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เขาเป็นบุตรชายของพลโทประยูร ภมรมนตรี และนางเรนู ภมรมนตรี ซึ่งคุณแม่ของแซมเป็นรองนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2491 แซมมีพี่ชายหนึ่งคน คือคุณยอดมนู ภมรมนตรี ด้านการศึกษา แซมจบระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เรียนจบการโฆษณาจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพาณิชยการพระนคร จบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญาโท สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และยังได้รับปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นอีกด้วย แซมเป็นผู้ชายที่หล่อเหลามีส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตร มีผลงานการแสดงในวงการบันเทิงมากมาย โดยมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องกำแพงหัวใจในปี 2524 รับบทเป็นน้องชายของเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ หลังจากนั้นก็มีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งผลงานภาพยนตร์ ผลงานละคร นักร้อง พิธีกร ผลงานละครเด่นๆ อาทิเช่นเรื่องพิษรัก ทัดดาบุษบา แม่เบี้ย คนละโลก ไฟริษยา ใบไม้ที่ปลิดปลิว เกมปรารถนา และล่าสุดก็คือเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์ ด้วยผลงานการแสดงที่โดดเด่นทำให้แซมเคยได้รับรางวัลเมขลา ผู้แสดงนำชายดีเด่นหลายปีเลยนะคะ ในปี 2531 จากเรื่องสวรรค์เบี่ยง ปี 2535 จากเรื่องคนบาป ปี 2536 จากเรื่องคนละโลก ปี 2538 จากเรื่องความรักสีดำ ปี 2539 จากเรื่องสาบนรสิงห์ และในปี 2541 จากเรื่องไฟลิษยา ด้านชีวิตครอบครัว แซมแต่งงานกับคุณมุกมาลิสา มีบุตรชาย1คน บุตรสาว1คน แซมยังเคยเล่นการเมืองด้วยนะคะ เคยเป็นสสสังกัดพรรคไทยรักไทยในปี 2548 และในปี 2554 เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรีนำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนประเด็นที่ตกเป็นข่าวในฐานะบอสแซม ธุรกิจขายตรงดิไอคอน ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ